ฮงอินอา บุตรสาวคนแรกของสื่อพิมพ์ชองอุน ต่างจากฮีจูที่เติบโตมาจากคลับร้องเพลง ฮงอินอาเป็นทายาทตระกูลสื่อที่สง่างามและสวยสะดุดตา เป็นพี่น้องต่างพ่อกับฮีจู ในวัยเยาว์เธอประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างไม่คาดฝัน ทำให้สูญเสียการได้ยินอย่างรุนแรง แม้จะยังสามารถพูดได้ แต่กลับปิดกั้นตัวเอง โดยเฉพาะกับฮีจู ที่เธอมีความสัมพันธ์ที่เย็นชาอยู่แล้ว หลังเกิดเหตุการณ์นี้เธอยิ่งเกลียดฮีจู สามปีก่อนหน้านี้ฮงอินอาหายตัวไปในคืนก่อนวันแต่งงานส่วนตัวกับแพ็กซาออน อย่างไร้ร่องรอยทำให้ฮีจูต้องแต่งงานแทน ใครจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอในคืนนั้น นับตั้งแต่เยาว์วัยฮงอินอาเคยเล่นด้วยกันกับซาออนและฮีจู ตัวตนของฮงอินอาทำให้ฮีจูเกิดความรู้สึกด้อยค่ากับตัวเองอยู่เสมอ อยู่ๆ เธอก็กลับมาแทรกแซงแพ็กซาออนและฮีจู สร้างความตึงเครียดให้กับทุกคน จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป